เฮ้ยทุกคนกิจกรรมตู้สุ่มปืนใช้โกในการสุ่มใช้เหรียญโกในการสุ่มอ่ะเปิดให้เล่นแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเล่นยังไงทำยังไงจะได้รับ skin ปืนยังไงนะครับ skin ปืนโคตรเยอะนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปที่กิจกรรม Squad Beat กันเลยนะครับทุกคนเป็นกิจกรรมทองอลามคว้า item นะครับนำเหรียญโกมาร่วมกิจกรรมมีโอกาสได้รางวัลใหญ่ด้วยนะ เข้าไปดูกันเลยนะครับผมลองสุ่มไปแล้ว1ทีนะครับผมได้เป็นสกาเช่ามา3วันนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่ประวัตินะครับมีประวัติการสุ่มนะครับทุกคน250เหรียญโกนะครับผมได้สกาตัวนี้นะครับมา3วันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกติกาว่ามันเล่นยังไงนะครับทุกคนกิจกรรมนะครับทุกคนกติกาก็คือตั้งแต่วันที่12ถึงวันที่20กุมภานี้นะครับทุกคน1กิจกรรมนี้จะใช้ค่าเงินโกนะครับทุกคนในการเล่นตลอดกิจกรรม2สามารถตรวจสอบสถานะได้ทางขวาหลังจากแตะเลือกปืนนั้นๆ 3 รางวัลพิเศษจะถูกเพิ่มเข้ามาตอนตี 4ในวันถัดไปหลังจากเริ่มกิจกรรม รวมทั้งหมด4รางวัล โอ้ยขออภัย4รางวัลใดได้รับจะเข้าไปที่คลังอาวุธโดยอัตโนมัติ 5 หากพบปัญหาหรือข้อสงสัยเพิ่มเติมติดต่อฝ่ายบริการลูกค้านะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนตอนนี้นะครับ มีกอซ่านะครับทุกคน XM8 นะครับนี่แล้วก็เป็น M60 นะครับทุกคนแต่ของรางวัลมันไม่ได้มีแค่นี้ไงนี่ไง และนี่เนี่ยจะเพิ่มเข้ามานะครับทุกคนในตอนตี 4นะครับจะเพิ่มรางวัลใหญ่เข้ามาก็จะเป็นนี่นะครับทุกคนก็จะมีสกานะครับทุกคนมีสกาแล้วก็มีเจ้าปืน M1014 หรือซองยาวนะครับแล้วก็ MP40 นะครับทุกคนและสำหรับการสุ่มนะครับก็สามารถเปิดได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเลยนะครับทุกคน มี นี่ด้วยนะทุกคนนะมีบาเลตเช่าด้วยนะครับทุกคน3วันนะครับทุกคนแต่ผมอยากได้เนี่ยอะไรเนี่ยกอซ่านะครับทุกคนกอซ่าอยากได้ว่ะเปิดไปเลยนะครับทุกคนของฟรีอะเนาะใช้แค่โกในการแลกในการสุ่มมาไป มาโอ้โหได้อะไรเนี่ยอ๋อ M14 3วันนะครับทุกคนได้เช่ามาอีก3วันนะครับทุกคนเปิดไปกันต่อนะครับทุกคนคือมันสุ่มได้เรื่อยๆเลยนะเพราะว่าเราใช้เหรียญโกในการสุ่มมาดูดิได้มา3วันไม่จำกัดนะครับทุกคนกิจกรรมนี้นะครับ5ครั้งนะครับ5วันนะครับทุกคนในการสุ่มนะครับทุกคนก็เฮ้ยมันเพิ่มเรื่อยๆหรือเปล่าเนี่ย900โกแล้วนะเนี่ยผมอยากได้กอซ่าผมจะเปิดให้ได้เลย กอซ่ามาเถอะ มันมีเปิดทีละ10กล่อง20กล่องเลยมีไหม เฮ้ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เหรียญโกจะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย อย่างนี้ใครมีเหรียญโกเยอะๆก็คุ้มนะครับทุกคนผมมีอยู่เท่าไหร่อ่ะ400,000น่ะ ไหวหรือเปล่าครับท่านผู้ชมใครมีเหรียญโกเยอะๆเฮ้ยนี่มันเปิดได้ครั้งทีละ10ด้วยนี่10กล่องบวกอีก1กล่องนะครับทุกคนก็เปิดไปเลยสิครับ ขอกอซ่าเฮ้ยผมได้กอซ่าตัวนี้มาถาวรทุกคนกอซ่าบูย่าผมได้มาถาวรไปกันต่อไปกันต่อ ซุม โอ้โห3 วัน3 วัน โคตรฟรีนะครับ skin ปืนพวกนี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรฟรีครับทุกคนเพราะว่าเอ้ย ปืนนี้ผมมีแล้วพลาสมาตัวนี้ผมมีแล้วถาวรได้มาอีกหนึ่งกระบอกนะครับทุกคน ไปกันต่อ ไปกันต่อวันนี้เราจะได้กี่กระบอกครับด้วยโก400,000นะครับทุกคน โอ้โหเช่า3 วันหมดเลยไปกันต่อ ขอถาวรดิกอซ่าไอ กอซ่าคิงคองกอริลล่าเนี่ยมันไม่มาเลยอ่ะ ไปกันต่อ มาจะล่อให้เงิน400,000หมดเลยอ่ะมาดิ มาไปกันต่อ เดี๋ยวมันจะนานนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับก็เอาประมาณนี้กันก่อนนะครับทุกคนใครที่อยากจะสุ่มก็ไปสุ่มกันได้นะครับกิจกรรมเปิดให้เล่นแล้วนะครับทุกคนหรือใครอยากจะรอรางวัลที่มันจะรีเข้ามาใหม่ก็ช่วงตี 4นะครับ skin ปืนใหม่ๆจะเข้ามาเปลี่ยนนะครับทุกคนหรือจะเข้ามาเพิ่มนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็สายฟรีนะครับใช้เพียงแค่เหรียญโกในการสุ่มนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ